ครับสวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปผลิตภัณฑ์คลิปนี้ครับผมจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ Tegreen เก้าสิบเจ็ด ครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากชาเขียว Tegreen เก้าสิบเจ็ด ผมขอพาทุกท่านมารู้จักกับประวัติของชาเขียวกันก่อนสักนิดหนึ่งครับ สำหรับชาเขียวครับหรือ green tea ครับคือชาที่ได้มาจากต้นชาที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Camellia sinensis ครับซึ่งชาเขียวนั้นจะเป็นชาที่ไม่ผ่านขั้นตอนการหมักนะครับแต่เตรียมได้โดยการนำใบชาสดครับมาผ่านความร้อนเพื่อทำให้ใบชาแห้งอย่างรวดเร็วในหม้อทองแดงครับโดยใช้ความร้อนไม่สูงเกินไปหลังจากนั้นครับก็นำไปอบแห้งจึงได้ใบชาที่แห้งแต่ยังสดอยู่ครับสีก็เลยค่อนข้างเขียวจึงเรียกกันว่าชาเขียวครับ การที่ใบชาเขียวครับไม่ผ่านขั้นตอนการหมักครับจึงทำให้มีสารสำคัญที่เรียกว่าสารประกอบฟีนอลหรือ phenolic compound เนี่ยหลงเหลืออยู่มากกว่าชาอูหลงและชาดำครับเพราะว่าชาสองชนิดนี้เนี่ยผ่านการหมักนั่นเองและด้วยความที่ชาเขียวไม่ผ่านการหมักก็เลยมีสารประกอบฟีนอลมากกว่าก็เลยมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาชนิดอื่นนั่นเองครับ สำหรับการเก็บชาเขียวครับเพื่อที่จะได้คุณภาพดีที่สุดนะครับควรจะต้องเก็บจากใบชาเขียวคู่ที่หนึ่งและสองจากยอดนะครับส่วนใบชาคู่ที่สามและสี่จากยอดจะเป็นชาชั้นสองครับและถ้าต่ำลงไปอีกเป็นใบชาคู่ที่ห้าและหกจากปลายยอดจะเป็นชาชั้นเลวแล้วล่ะครับโดยสารสำคัญที่เราพบในชาเขียวจะเรียกว่าสารคาเตชินครับ ซึ่งเราสามารถแยกคาเตชินนะครับออกได้เป็นห้าชนิดครับได้แก่โกโลคาเตชินอีพิคาเตชินอีพิโกโลคาเตชินอีพิคาเตชินกอเลตและอีพิโกโลคาเตชินกอเลตครับโดยคาเตชินที่พบมากและมีฤทธิ์สูงสุดก็คืออีพิโกโลคาเตชินกอเลตนั่นเองหรือที่เรียกว่า อี จี ซี จี นะครับซึ่ง อี จี ซี จี นี้จะมีประโยชน์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงสุดครับ โดยประโยชน์ของชาเขียวนั้นแน่นอนครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการเผาผลาญไขมันและยังช่วยในการดูแลสุขภาพผิวอีกด้วย และคราวนี้เรามารู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดชาเขียวของเรากันเลยครับกับผลิตภัณฑ์ Tegreen เก้าสิบเจ็ด ครับความโดดเด่นแรกเลยคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสำคัญนะครับสูงมากถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยหนึ่งเม็ดของ Tegreen เก้าสิบเจ็ด นั้นจะเทียบเท่ากับชาเขียวเข้มข้นถึงเจ็ดถ้วยและที่สำคัญอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นชาเขียวที่ปราศจากคาเฟอีนครับยืนยันถึง ประสิทธิภาพด้วยการมีงานวิจัยและลงไปบันทึกอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากล Physician Desk Reference หรือ พี ดี อาร์ ด้วยครับ และขนาดรับประทานสำหรับทีกรีนนั้นก็คือ สอง เม็ดหลังอาหารเช้าเย็นครับ หลังอาหารจะดูดซึมได้ดีที่สุดครับ และอีกหนึ่งความพิเศษเลยของ Tegreen เก้าสิบเจ็ด ครับ นั่นก็คือแหล่งพันธุ์ แหล่งพันธุ์ครับที่เรานำมา ใช้เป็นชาเขียวของ Tegreen เก้าสิบเจ็ด นั้นต้องเป็นใบชาเขียวครับที่ปลูกในมณฑลเจ๋อเจี้ยง ซึ่งเป็นแหล่งชาอันดับหนึ่งในประเทศจีนครับ ซึ่งเป็นแหล่งพันธุ์ธรรมชาติแท้โดยมีการควบคุมคุณภาพดิน และมีการจำกัดการใช้สารเคมีอย่างเข้มงวดครับ คือไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี ไม่มีการใช้ยาหรือสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเลย แต่อย่างใดเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ และที่สำคัญเราคัดเอาเฉพาะใบชาอ่อนคู่ที่หนึ่งและสองจากปลายยอดเท่านั้นมาให้กับทุกท่าน ซึ่งเป็น ใบชาคู่ที่ให้สารสำคัญเข้มข้นสูงที่สุดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับหากท่านนึกถึงผลิตภัณฑ์ชาเขียวที่มีความเข้มข้นสูง ปราศจากคาเฟอีน มีงานวิจัยรองรับและยังคัดเลือกมาจากแหล่งพันธุ์ที่เป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจากใบชา ยอดสูงสุดคู่ที่หนึ่งและสองนะครับที่มีสารสำคัญสูงสุด Tegreen เก้าสิบเจ็ด พร้อมเป็นคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ